รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับก็พบกับพวกเรา 3 คนนะฮะในรายการคมชัดลึกอวอร์ดสเปเชียลครับทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะครับ เวลาดีๆแบบนี้ฮะหลังรายการข่าวเที่ยงเป็นต้นไปครับ
มาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวแซ่บข่าวร้อนข่าว gossip เราเสิร์ฟให้หมดจ้ะ
ใช่เลยฮะ
และที่ห้ามพลาดค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับแน่นอนครับว่าวันนี้นั้นยังคงมีประเด็นร้อนประเด็น issue หลากหลายประเด็นนะฮะรอเสิร์ฟคุณผู้ชมอยู่ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าครับ ต้องขอส่งกำลังใจให้กับแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติด้วยอีกแรงครับ หลังจากที่เจนภพนั้นได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องอาการป่วยของแม่ผ่องศรีอีกครั้ง โดยต้องแอดมิดพักฟื้นที่โรงพยาบาล ด้วยอาการปอดอักเสบรุนแรง และบางครั้งก็มีอาการเหมือนกรดไหลย้อน ขณะที่ก่อนหน้านี้นั้น ทีมแพทย์ผู้รักษาได้ทำการเอ็กซเรย์ปอด พร้อมดูแลรักษาอย่างเข้มข้น ซึ่งผลการวินิจฉัยของแพทย์นั้นระบุครับว่า แม่ผ่องศรีต้องทานยาที่ดีที่สุดที่มีชื่อว่าโอซิมาทินิฟซึ่งแพงมากจึงจะหยุดยั้งการแพร่กระจายได้ ล่าสุดครับ เจนภพนั้นได้เปิดเผยว่า คุณแม่ผ่องศรีได้เข้ารักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนา พุทธมณฑลสาย 4 ซึ่งน้ำหนักตัวนั้นล่าสุดเหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัม ร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ต้องให้อาหารทางสายยาง แต่จิตใจเข้มแข็งมาก แม้สังขารไม่ค่อยให้ความร่วมมือนัก จึงอยากให้งดเยี่ยม งดรับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้ารักแม่ผ่องศรีขอให้ทุกคนนั้นส่งกำลังใจให้ท่านในทุกทางที่ไม่ต้องเดินทางไปเยี่ยมด้วยตนเอง นอกจากนี้ครับแพทย์เปิดเผยครับว่าถ้าร่างกายของแม่นั้นฟื้นตัว ด้วยการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ พอจะมีเนื้อมีหนัง มีน้ำมีนวลมากกว่านี้สักหน่อย ก็จะได้ทำการรักษาตามครรลองต่อไป หรือกลับบ้านได้สำหรับแม่ผ่องศรีวรนุชนั้นนะครับได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยลูกทุ่ง ขับร้อง ประจำปีพุทธศักราช 2535 ซึ่งมีผลงานเพลงเป็นที่ปรากฏต่อวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งเป็นจำนวนมาก ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงโทนสูง อย่างเช่นเพลง ด่วนพิศวาส กอดหมอนนอนหนาว วิมานในฝัน ไหนว่าไม่ลืม น้ำตาเมียหลวง ฝนหนาวสาวครวญ เป็นต้น เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยครับสำหรับงานประกาศรางวัล Oscar ครั้งที่ 97 หรือว่า The Academy Awards นั่นเอง โดยงานประกาศรางวัลนี้จัดขึ้นตามเวลาประเทศไทย ตรงกับวันที่ 3 มีนาคม 2568 เวลา 6:30 น.เป็นต้นมาครับ ซึ่งปีนี้นั้นเรียกว่าพิเศษเช่นเคยฮะ เมื่อคว้าตัว 3 ซูเปอร์สตาร์ระดับ global มาขึ้นแสดงได้แก่โดจาเคส ลิซ่าลลิสา และก็เร ในเพลง Live and Let Die เพื่อ tribute ให้กับภาพยนตร์สุดคลาสสิกตลอดกาลอย่างเจมส์บอนด์เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาปรบมือสนั่นทั่วทั้งฮอลล์ในความประทับใจของโชว์นี้ขณะที่เมื่อเข้าไปส่องลุคลิซ่าลลิสาบนพรมแดงนั้น เธอมาในเดรสสั่งตัดพิเศษจากแบรนด์ดังครับ ส่วนด้านรางวัลนั้นผลประกาศรางวัลภาพยนตร์ที่กวาดรางวัลไปมากที่สุดก็คือ Anora ถึง 5 รางวัล ภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมตกเป็นของ No Other Land ที่เล่าถึงนักเคลื่อนไหว 4 คน กลุ่มปาเลสไตน์และอิสราเอล ที่อธิบายว่าเป็นการต่อต้านบนเส้นทางสู่ความยุติธรรม ในช่วงความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ในภูมิภาคพร้อมกับ speech touch ใจ ส่วนสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมนั้นตกเป็นของ I'm Still Here จากประเทศบราซิล ภาพยนตร์ดราม่าชีวประวัติการเมืองปี 2024 ซึ่งอ้างอิงจากบันทึก ขณะที่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั้นตกเป็นของอโนราเรื่องราวของสาวนักเต้นเปลื้องผ้า ที่ตัดสินใจแต่งงานกับลูกชายทายาทของกลุ่มมหาเศรษฐีทางการเมืองอย่างหุนหันพลันแล่น ส่วนรางวัลในสาขา นักแสดงนำชาย นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนั้นตกเป็นของเอเรียนบรอดี้จากภาพยนตร์เรื่อง The Brutalist และมิกกี้เมดิสันจากภาพยนตร์เรื่องอโนรา สำหรับเรื่องนี้นะฮะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างช็อกกันไม่น้อยครับเมื่ออยู่ๆนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำออกมาประกาศโสดเลิกลากับแฟนหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์ที่คบกันมานานกว่า 9 ปีครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการคนลูกทุ่งครับที่คบหาดูใจกันมายาวนานถึง 9 ปีสำหรับคู่ของปุ้ยแอลกอฮอล์และลำไยไหทองคำที่คบหากันดูใจตั้งแต่ยังไม่ดังผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันมากมายจนกระทั่งเมื่อปี 2562 นั้นฝ่ายชายก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาครับหลังได้ออกมาโพสต์ข้อความเปิดตัวว่ากำลังคบหากับลำไยไหทองคำมาแล้ว 4 ปีตั้งแต่ลำไยนั้นอายุ 17 ปี และปุ้ยอายุ 26 ปี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเงินในกระเป๋านั้นก็มีไม่กี่ร้อยบาท เรื่องนี้เองครับทำเอาแฟนๆนั้นถึงขั้นกับเสียดายไม่น้อย เมื่อล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำนั้นได้ออกมาประกาศโพสต์ผ่านทาง Facebook ถึงสถานะว่าตอนนี้โสดแล้ว หลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์ที่คบกันมานานกว่า 9 ปี โดยเจ้าตัวชี้ครับว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอด ตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยก็คือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องมือที่ 3 แต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดี ขอบคุณทุกกำลังใจ วงเล็บ ไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ นั่นทำให้แฟนๆในโลกออนไลน์นั้นต่างเข้าไปให้กำลังใจทั้งคู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตลอดเวลาเกือบ 10 ปีนั้นนะครับทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตคนรักอย่างมีความสุขฮะเรียกว่าแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยทีเดียว ปุ้ยเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าเคยขอลำไยกับทางครอบครัวไปเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยธรรมเนียมและความเชื่อ จึงทำให้ทั้งคู่นั้นต้องคบหากันไปก่อน เพราะเมื่อไหร่ถึงค่อยมาคุยอย่างเป็นทางการขณะที่บ้านของลำไยก่อนหน้านี้นั้นก็เพิ่งสร้างเสร็จและก็ถูกมองครับว่านี่คือเรือนหอด้วยซ้ำ